EP ที่สอง เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มะหาวะเน มะหาตาภิกขุสังขุสังเคนะสัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวะตา เยภุยเยนะสันนิปะติตาโหนติ ภะคะวันตังสัทธนายะภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตถะโห อะยังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธังปัญจะมัตเตหิภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยะถาปิมา นามาภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมา มิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเว เทเวสุอันตราหิตา ภะคะวะโตปุริโตปา ตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทวตา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทัง อภาสีมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมหาอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอะปราชิตสังคันติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตัตตะรา ภิกขะโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตาติ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปะฏิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะลีขีลัง โอหัจจะมะเนชา เต จะรันติ พุทสุทธาวิมลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเต นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิก ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนตุ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติ ตา เอ อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาทะ สาธุกัง นามาสีกะโรถะ ภาสิสสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวันโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสสา กะมะนุกัสสามิ ทะ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะ หิตตา สะมาหิตา ปูถุสีหาระ วะสัลลีนา โลกะหัง สาภิสัมพุโน โอทาตะมะนุ มะนะสา ภุสุทธา วิปัสสันนะมา นาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยะตวา วะเน กาปิลวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เต วิชานา ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปา ตุระหุ ญาณัง อะมะนุสสานาทัสสะนัง อัปเปเก สะทะมะมัทธะคุง สะหัสสัง อะถะสะสะลิง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะ นุสสา นามัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธะคุง ทิฏฐา สัพพาปุดา อะ หุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ ปะวิกขิต ตวานาทะขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อะนุปุสสะโพ สัตตะสะหัสสายา วะ ยักขา ภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสะ เหมาวะตา ยักขา นานาตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคีลา ติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสาสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัญจะสะ ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสะติ กุมภีโร ราชะคะหิโก โสปาคา สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสัง ราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง ทะ อาธิปะติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อาธิปะติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานามา มะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิ โน โมทะมานา ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปะติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตะรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อาธิปะติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะวะโห ภะหะโว อินทะมานา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะ ทิสัง ตะถะรัตโธ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทัฏฐันละนามา อัฏฐังสุ วะเน กะปิลวัตถุทะเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจานิกา สะทา มายา กุเตถุ เวเตถุ กุ วิตู จะ วิตุโต สหะจันทะโน กามเสฏโฐ จะ กันนุ กินนุทัน คุ นิทันคุ นิคันธุ จะ ปะทานาโท โอปะมัญโญ จะ เทวะสุโต จะ มาตะลิ จิตตะเสโน จะ คันธัพโพ นะโรราชา ชะโนกะโพ อาคู ปัญจะสิโข เจวะ ติมพะรู สุริยะวัจฉะสา เอเต จัญเญ จะ ราชาโน คันธัพพา สหะราชะราชุภิ โมคะทะทะนามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อัฏฐคูอะภะสะ อัฏฐคูนาภะสานาคาเส เวสาลาสหตชกากัม พะลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยา มุนาทะตะระธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโณ มหานาโคโสปะคาสมิติงวะนัง เยนาคะราเชสหัสสาหัน หะรันติทิพพาทิชาปาขีวิสุทธจักขุเวหาสทาเตวะ นามาชตะปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสะมานะนามัง อภยันตทานาคราชา นะมาสีปุสุปันนโตเขมะ มะกา สีพุทโธ สันหาหิวิจาหิอุ ปะหะยันตา นาคา สุปันนา สะระณะมะกังสุ พุทธัง ชิตา ชิวะชิระหัตเถนะ สะมุทธัง อะสุราสิตา ภาตโร วาสะวัสเสเต อะอิทธิมันโต ยะสะสิโน กาลกัญชา มหา ภิสมา อะสุรามะทานะเวทะสา เวปะจิตติ สุจิตติจะ มหาลาโธ มะนุจี สหะสะตัญจะ พะลิปุตตานัง สัพเพ เวโรจะมานะกา สันนิหิตวา พะลิง เสนัง ราหุ ภัททะมุ คาทะคะมุง สะมะโยธานิ ภัททันเต ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อาโป จะ เทวา ปะชะวี จะ เตโช วาโย ตะคาทาคะมุง วะรุณาวะรุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สหะ เมตตากรุณา กายิกา อาคูเทวา ยะสะสิโน เทเส ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานาตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวตูจะเทวา สะหะลีจะ อะสะมาจะ ทุเวยะมา จันทัสสุปะนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปะนิสาเทวา สุริยะมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตา อาคูมันทะพะลาหะกา วะสุนัง วาสะโว เสฏโฐ สักโกปาคะปุรัน ปุรินทโท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานาตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อะถะคู สหภูเทวา ชะละมะคิสิ ขาลิวะ อริฏฐกาจะ โรชาจะ อุมมาปุพพะ นิภาสิโน วะรุณา สหธัมมาจะ อัจจุตา จะ อะเนชกา สูเรยะรุจิรา อาคู อาคูวาสะเว วาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มนุสสา มนุสสุตตะมา ขิตตาปทูสิกา อาคู อาคู มะโนปะทูสิกา อะถะคู หะระโย เทวา เยจะ โลหิตวาสิโน ปะคะ ปะราคา มหาปะราคา อาคู เทวายะสัสสิโน สะ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมหา อรุณา อาคู เวฆะนะสาสหะ โอทาตะคัณหา ปาโมกขา อาคู เทวาวิจักขะณา สทามัตตา หาราคาชา มิสสกาจะ ยะสัสสิโน ทะนะยัง อาคาปะชุนโน โยทิสา อภิ วัสสติ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เขมิยาตุสิตา ยามากัฏฐกาจะ ยะสัสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามาจะ อาสาวา นิมมารตะนิโนติโน อาคู อะถะคู ปะระนิมมิตา สัทธะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัต ตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สัทเทเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามัน นะวะเยนะ อาคันฉุ เยจัญเย จะทิสาสหะ ปะวุฑฒะ ชาติมัคคีลัง โอคะตินนามา นาสวัง ทักเขโมคะ ตะรัง นาคัง จันทวัง อสิตาติตัง สุพรหมา ปะระมะโต จะ ปุตตา อิทธิมะโต สะหะสะนังกุมาโร ติสโส จะ โสปาคะ สะมิติง วะนัง สะหัสสะพรหมะกะมะโลกานัง มะหาพรหมาธิติ ปะติ อุปะปันโน ชุติมันโต ภิสสะมากาโย ยะสัสสิโส สะเท ทะเสถะ อิสรา อาคู ปัจเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะ มัชฌะโต อาคา หะริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกานเต สินเท เทเว สะพรหมะเก มาระเสนา อภิกามิ สัปปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะ ถะ พันธัตถะ คาเลนะ ราเคนะ พันธะมุ มัตถุโว สะมันตา ปะริยาเร ถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มะหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินา ตะละมา หัจจะ สะลิง กัตวา เทระวัง ยะถาวะ ปาวุสสะโก เมโฆ อะนะ ธะนะยัน โต สะวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุ ทาวะติ สังกุฏโธ อาสะวังวะเส จัน ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวิกขิตวา จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อภิกกันตา เตวิชานะ ถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สัตวา สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลกัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชิตสังฆามา ภะยาตีตายาสัสสิโน โม ทันติ สหภูเตหิ สาวะเก เต ชะเนสุติสุตาติ